เชิญท่านมาร่วมเถิดนาเชิญท่านมาร่วมเถิดนาพี่น้องชาวประชาร่วมสนุกสนานมาฟังหมอลำคารวะรณรงค์อีสานเลิกกินปลาดิบนา มาเลิกกินปลาดิบในวันเข้าพรรษาเพื่อเป็นละพุทธบูชาพอปลาดิบนันนาพระเป็นมันเลงเล็งเห็นแล้วซุ้มพยาตับหลายเพื่อนได้เป็นห่วง20จังหวัดใหญ่กวงอีสานเสาพ่อป่าป่านี่นาซุ่มหมูมีเก็ดคนอีสานเฮาเฮ็ดก้อยกินดิบได้กินเข้าไปซุ่มป่าสูตรป่าซอยข้าวหน้าป่ากะดีป่ามีเก็ดพวกนี่สินำเสือแพมา ถ้ารักชีวิตโปรดจงคิดเลิกกินปลาดิบนาแล้วเลิกสุราพอดื่มแล้วพาให้ใจใหญ่ ดื่มสุราแล้วกินอะไร ก็ได้ ไม่ว่าจะพยาธิใบไม้สักสีในตับก็ยังไม่กลัว คนอีสานจ้าอย่าทำหูหนาตามัว ท่านจงกลัวชีวิตจะตายแด่ดิน อีสานเอ๋ยรีบรณรงค์เลิกกินปลาดิบนา ควรป้องกันดีกว่าชีวิตมีค่ายิ่งกว่าสิ่งใด ปลาดิบนั้นมันอันตรายปีแล้วเป็นโรคตับตายจงเลิกให้ได้นะพ่อจะไม่ได้รอวันตายปลาดิบมันมีพิษร้ายปลาดิบมันมีพิษร้ายอันตรายรอตายผ่อนส่งรีบล้นนะลงเลิกกันแต่มือนี้มือนี้โอ้ยมือนี้มือนี้พยาธิใบไม่ตับสิบ่ได้สำนี้ให้ร่างแม่นหมูเฮา เศร้าเด้อเศร้ากินให้ได้ เศร้าเด้อเศร้ากินให้ได้ให้คนรุ่นต่อไปเอาเป็นตัวอย่างแนะแนวทางให้อีสานก้าวหน้าประเทศชาติก็สิได้ก้าวหน้าบ่มีลาแม่นตำให้ไม่มีโรคภัยเป็นอันประเสริฐแน่เฮาต้องแก้เรื่องประดิษฐ์ให้ได้ ชาวอีสานมารวมใจ เลิกกินปลาดิบเด้อ